ร้านนี้ครับไดซึกิอยู่แถวบ้านผมเองครับถนนจันทร์นะฮะวันนี้ก็แวะมาเยี่ยมพี่พงศ์สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปคุยในร้านหน่อยนะโอ้นี่เขามีเมนูเยอะเดี๋ยวให้เขาแนะนำดีกว่า
ได้ครับเชิญเลยครับ
ช่วงเติมทุกฝันเต็มทุกรสกับดรีมมี่
บุกเข้ามาในร้านเลยพี่พงศ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหนี่ผมเห็นเมนูเยอะมากเลยให้เจ้าของร้านแนะนำสักเมนูหนึ่งดีกว่า
ครับ ก็จัดให้เลยครับ ชานมไข่มุก Double Black นะครับ สูตรไต้หวันผสมญี่ปุ่นขนาดแท้ เพราะเราชงด้วยใบชาจากไต้หวันผสมกับครีมเทียมที่ได้คุณภาพ ละลายเร็ว ช่วยเพิ่มความหอมกลมกล่อม และเสริมความอร่อยด้วย Double Black ไข่มุกกับเฉาก๊วยจากไต้หวัน จะได้ความเหนียวนุ่มหนึบกว่า
โอ้โหนี่ขนาดแค่เมนูเดียวนะครับจริงๆมีเป็นสิบสิบเมนูเลย อยู่ที่ไหนพี่พงศ์บอกไปเลยครับ
ครับอยู่บนถนนจันทร์นะครับ ปากซอยจันทร์ยี่สิบนะครับ
เปิดกี่โมง
เปิดเปิดเวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกานะครับ
นะครับชื่อร้านว่า
ชื่อร้านว่าไดสุกิครับเชิญทุกท่านนะครับ
ครับวันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์นะครับครีมเทียมดีมี่มอบไปทางร้านเอาไว้ใช้ชงเครื่องดื่มอร่อยๆด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
สนับสนุนโดยเติมฝันเต็มรสกับครีมเทียมดรีมมี่ ช่วงทัวร์ลงพุงสนับสนุนโดยเติมฝันเต็มรสกับครีมเทียมดรีมมี่
อิ่มยกก๊วนนะครับกับครีมเทียมดรีมมี่นะครับเติมฝันเต็มรสนะครับวันนี้เรามีผู้โชคดีนะครับก๊วนก๊วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันก่อนและเดี๋ยวคนเหล่านี้นะครับจะได้มาอิ่มยกก๊วนกันที่นี่เลยมิสเตอร์ซูชิครับ
อ้วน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 ใครๆก็หาว่าเธอน่ะอ้วนกวนอ้วนกลมครับงานนี้ไม่ต้องสืบแถมยังมาจากย่านพระโขนงยกขโยงมาตามหาพี่มากเฮ้ยไม่ใช่ต้องเป็นพี่อ้วนขาขอกินฟรีหน่อยค่ะอ้าวทำงานแลกข้าวก็ดูเข้าทีแบกแฟ้มกองโตโตโอ้โหอดทนกันหน่อยทำเก๊กท่าให้ขยันแบบนี้เพื่ออาหารมื้อใหญ่รออยู่
งานนี้ต้องพาพวกไปถล่มพี่ตี๋อ้วนแล้วล่ะค่ะ
พี่ตี๋อ้วนคะขอจัดหนักๆเต็มๆอร่อยอร่อยนะคะ
คุณผู้ชมอาจจะงงว่าแล้วหายไปไหนยังไม่เห็นมานั่งมาแล้วโน่น เอ้ยเป็นไงครับคุณผู้ชมมาแล้วห้าเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้อีกห้าครับ โอ้โหนี่มาครบแล้วครับกวนนี้กวนอ้วนกลมนะครับเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าวันนี้เขาจัดอะไรเมนูอะไรบนโต๊ะให้ทานกันบ้างไปชมกันเลยครับ
วันนี้พามาที่มิสเตอร์ซูชินี่สิของอร่อยอาหารญี่ปุ่นชั้นเลิศกินกันให้อ้วนพรีกับเมนูญี่ปุ่นญี่ปุ่นซูชิหลากหลายหน้าแค่คำละสิบห้าบาทยำสลัดจัดต่อกับสลัดซีฟู้ดกับซาซิมิเรือใหญ่ปลาซากุระไดเนื้อนุ่มๆชุ่มลิ้นไฮไลท์ของร้านนี้ก็เลยทีเดียวเคี้ยวกันแบบไม่เหนียวกับสเต็กหมูดำย่างรสเผ็ดหมึกศอกย่างเกลือโอ้โหตัวยาวเท่าศอกจริงๆซดต่อกับชาบูในน้ำซุปสูตรพิเศษลวกปุ๊บเนื้อยุ่ยปั๊บต่อด้วยข้าวห่อชีสฟิลาเดลเฟียเพียงแค่นี้ก็ได้อ้วนสมชื่อกวนอย่างแน่นอน
พร้อมยัง หยิบอาวุธเลยโอ้โหโต๊ะอาหารแน่นขนาดนี้แต่เชื่อผมไหมครับพริบตาเดียวโต๊ะจะว่างเลย
กินพะแนง
อืมฮ
ตี๋อ้วนคะ
ผัดไทยน้ำตกทอดมัน
ะ
ของผู้โชคดีไม่ใช่เหรอคะเดินก็
กะเพราต้มยำกิน
ใช่
คืนด้วยค่ะในมือค่ะ
อืมอ่ะเอาไป
กินตับห่านซูชิมัตตบะกิมจิหมูแดงข้าวซอยให้มันร้อยให้รำแต่แซ่บอีหลี ชิมชิมเข้าไปชิมเข้าไปแต่ของอร่อยอ้วนชิม
อุ้ยอุ้ยตายแหม ยังรู้ตัวอีก
กินกินเข้าไปกินต้องเลือกแต่ของอร่อยอ้วนกินให้พุงคลมเหมือนโลกพระจันทร์ดูอยู่ดีๆตีอ้วนมาชวนมาเย้ามายวนยั่วน้ำลายกัน
เชฟอาชาของเราหรือเชฟม้านั่นเอง จะมา burn ให้อันนี้เป็นซูชิอะไรนะฮะ
เรื่องอ้วนไม่กลัวกลัวไม่ได้กิน
โอ้โห เป็นฮามาจินะฮะ burn เลยครับเชฟ burn เลย
ถ้าเป็นเรื่องกินตีอ้วนจัดให้บ้านนอกบ้านกรุงเมืองนอกทั่วถิ่นขนมของกินตีอ้วนชวนไป
burn
มาชิมมาเที่ยวมากินมาเที่ยวทุกคนมีเอี่ยวตีอ้วนชวนหิว
กินฟรีเที่ยวฟรีกับทัวร์ลงพุงเพียงถ่ายรูปกับครีมเทียม Coffee Dreamy แล้วบอกมาเลยว่าฝันอยากกินอยากเที่ยวที่ไหน ส่งมาที่ตู้ปนสามสามปนจยานนาวากรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์แล้วมาเติมฝันเต็มรถกับครีมเทียมดรีมมี่ด้วยกันนะครับ ร่วมสนับสนุนโดยน้ำหอมปรับอากาศ Daily Fresh หอมทุกที่ที่มี Daily Fresh Quality Express ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
ต้องขอขอบคุณร้านมิสเตอร์ซูชิมากที่ให้เรามาอิ่มยกก๊วนนะฮะคุณผู้ชมก็แวะมาทานได้ถ้าเกิดแวะมาทานนี่มีอะไรพิเศษไหมครับ
ก็มีส่วนลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับผู้ที่ดูรายการของตี๋อ้วนชวนหิววันนี้นะครับ ทั่วประเทศเลยเรามี แปด สาขาทั่วประเทศ
ถึงเมื่อไหร่นะฮะ
สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ครับ
โอ้โหผมก็มีกระเช้านะครับครีมเทียมดีมี่มอบไปทางร้านเอาไปทำเครื่องดื่มอร่อยๆด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
และก๊วนอ้วนกลมก็ต้องขอขอบคุณครีมเทียมดีมี่เติมฝันเต็มรสเย้